สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับครูอ้อมในวิชาภาษาไทยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ครูอ้อมจะพาเด็กๆมาเขียนตัวพยัญชนะ ตัวชอเชอถึงถอถุงกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอพร้อมเขียนตามรอยปะให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกวิธีการเขียนด้วยค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ชอเชอ ให้เด็กๆเขียนวงกลม แล้วลากขึ้นมา เขียนหัวนิดหน่อย แล้วเขียนลงมา วนนิดหน่อยนะคะ แล้วลากไปทางขวามือ เขียนตรง เขียนเส้นตรงขึ้นไปค่ะ ยอหญิงค่ะ เขียนวงกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยัก แล้วเขียนต่อลงมา และลากเส้นไปทางขวา แล้วลากขึ้นไปส่วนด้านล่างให้นักเรียนเขียนวงกลม แล้วขีดเส้นสั้นๆค่ะ ดอชฎาค่ะ เขียนวงกลม ลากขึ้นไปหยักหัวนิดหน่อย แล้วลากลงมา และตวัดม้วนไปด้านหลังค่ะ ตอประตักนะคะ เขียนวงกลม ลงลากขึ้นไป หยักหัวเล็กน้อย แล้วลาก ลงมายาวๆ เขียนหยักขึ้นหยักลงแล้วม้วนตวัดขึ้นมาค่ะ ถอฐานค่ะ เขียนวงกลม แล้วลากขึ้นมา แล้วลากลงไปด้านล่าง ลากไปทางซ้ายมือ ขยับขึ้นขยับลงนิดหน่อย แล้วลากต่อลงมาค่ะ ลากไปทางขวา ส่วนด้านล่างให้นักเรียนเขียนวงกลม ขยับขึ้นขยับลง แล้วตวัดม้วนขึ้นค่ะ พนางมณโฑเขียนวงกลม แล้วหยักขึ้นหยักลง ลากลงมา แล้วเฉียงขึ้นไปทาง ด้านบนแล้วก็ลากลงมาค่ะ ทอผู้เฒ่า เขียนวงกลม แล้วขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไปแล้วดักหัวเล็กน้อย ลากลงมาแล้วม้วนหัวนิดนึงค่ะ ลากเฉียงแล้วก็ลากขึ้นไปค่ะ นอเนนค่ะ เขียนวงกลม เขียนหยักขึ้น หยักลงนะคะ แล้วลากลงมาค่ะ เขียนโค้ง แล้วหยักแล้ว บนขึ้นไปค่ะ ดอเด็กค่ะ เขียนหัววงกลม ลากลงมา ลากขึ้นไปแล้วลากเส้นโค้งทางขวาแล้วลากลงมาค่ะ ตอเต่าเขียนหัวกลมๆ เขียนเฉียงลงมา แล้วลากขึ้นไปเขียนหัวหยักขึ้นหยักลงแล้วลากเส้นตรงลงมาค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะถอถุง เขียนหัวกลม ลากขึ้นไปแล้วหยักหัว แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาแล้วลากลงมาค่ะ ค่ะเด็กๆคะคุณครูได้สอนไปทั้งหมด ตั้งแต่ตัวชอเชอถึงทอถุงแล้วนะคะ ต่อมาค่ะคุณครูก็จะให้เด็กๆมาคัดนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะคำสั่งให้นักเรียนลากเส้นตามรอยปะและระบายสีให้สวยงามแบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหน้าที่สอง เด็กๆมาดูด้านขวามือได้เลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะให้เสร็จ หลังจากนั้นให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเราพบกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ